และนี่ก็คือว่าที่ 5 ดาวฮีโร่คนต่อไปในเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับผม เนี่ยครับก็นะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมก็จะมาส่ง4ดาวนะครับตัวละครนี้นะครับผมขึ้น 5 ดาวฮีโร่นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าการที่ผมจะส่งเขาขึ้น 5 ดาวฮีโร่ครั้งนี้เนี่ยนะครับจะเป็นการส่งไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับว่าคลิปนี้ผมจะไปยิงบอทนะครับผมจะไปยิงบอท คือทำไมถึงต้องยิงบอทเพราะว่าคลิปที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เล่นธรรมดาจนเลื่อนใช่ไหมคลิปนี้มันต้องมาแปลกหน่อยเว้ย โดยการยิงบอทขึ้น5ดาวฮีโร่แต่ผมบอกเลยว่าการยิงบอทครั้งนี้ไม่ใช่ยิงบอทแบบโง่ๆนะอันนี้พูดจริงๆไม่ใช่ยิงบอทกระจอกกระจอกนะเดี๋ยวดูนะว่าคลิปนี้มันจะเป็นยังไงนะครับผมบอกเลยว่าบอทผมนี่มันไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับผมนะก่อนนะครับรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่อง taplaygame ด้วยนะครับเดี๋ยวรับชมโฆษณาสักครู่เราเข้าไปดูกันเลย
<sighs> อยากได้ไอดีที่มันราคาถูกๆจัง แต่พอหาซื้อไอดีราคาถูกๆเรา
นะครับผม4ดาวตัวนี้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนเลยนะครับมีปืนในคลังอะไรบ้างในตัวมีอะไรบ้างเนาะต้องดูกันนิดนึงนะครับต้องดูกันนิดนึง มีบาเลตมี M200 ถาวรบาเลตตัวดั้งเดิมกับตัวสีม่วง นะครับ มีซอมบี้ถาวร อิจฉาครับ <laughs> อิจฉาครับผมเลื่อนเร็วหน่อยนะเพราะว่าจริงๆผมไม่ได้มาไอ้นี่หรอกไม่ได้จะมาโชว์ปืนให้ดูอะไรมากมายหรอก เพราะว่าเราจะประสงค์เขาขึ้น5ดาวฮีโร่นั่นเองแต่เผื่อมีคนอยากดูไงผมก็เลยแบบว่าเปิดให้ดูหน่อยละกันนะครับ จะได้ดูด้วยว่าผมจะเล่นปืนอะไรดีแต่จริงๆก็ไม่เล่นปืนอะไรหรอกผมก็เล่น ปืนลูกซองอะไรอย่างเงี้ย โอเค พยายามเลื่อนเร็วแล้วนะแต่ลูกกิ้งผมมันมีปัญหา <laughs> เฮ้ยลูกกิ้งกู ประมาณนี้นะครับไอเทมก็หลักๆทั่วไปนะครับผม มานะครับตัวละครนี้ผมบอกเลยนะครับว่า มันขาดแค่1 EXP เท่านั้นบอกเลยว่าขอแค่1 EXP อ่ะประมาณว่าแบบ คือทำยังไงก็ได้อ่ะนั่นแหละได้1 EXP เข้าไปปุ๊บก็ขึ้นเป็น5ดาวฮีโร่เลยแต่จะไม่ขึ้นเป็น5ดาวสีแดงธรรมดานะครับเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวผมบอกนะครับผมนี่นะครับนี่ก็คือ5ดาวธรรมดานะครับผมอย่างที่คุณดูเห็นเลยนะครับก็คือผมบอกไว้ก่อนเลยว่าเนี่ยเขาจำกัดแค่1 ID หรือ1คนในเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับผม คนดูจะสังเกตนะครับว่า EXP ตัวผมเนี่ยนะครับเนี่ยตัวละครเนี่ยนะครับที่ผมเข้าอยู่ตอนเนี้ยนะครับก็คือ EXP เท่ากันเลยนะครับผมแต่เนื่องด้วยความที่เขาจำกัดแค่1คนในเซิร์ฟเวอร์นะครับผมก็คือทำให้เราเนี่ยไม่สามารถขึ้นมาเป็น5ดาว อันนี้ได้นะครับ5ดาวพื้นแดงได้นะครับก็คือ เราเลื่อนยศปุ๊บก็จะกลายเป็น5ดาวฮีโร่เลยทันทีนะครับ5ดาวฮีโร่เนี่ยมันไม่จำกัดจำนวนในเซิร์ฟเวอร์นะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับผม แต่4ดาวของเราเนี่ยนะครับก็คือไม่สามารถที่จะขึ้นเป็น5ดาวอันนี้ได้เลยนะครับจะไม่สามารถขึ้นเป็น5ดาวพื้นแดงได้เลยก็คือการที่จะขึ้นเป็น5ดาวพื้นแดงได้นะครับก็ต้องให้นะครับ5ดาวคนเนี้ยนะครับเลื่อนยศไปนะครับแล้วเราจะขึ้นเป็น5ดาวคนนี้แทนนะครับจะเป็น5ดาวพื้นแดงแทน get นะผมอธิบายให้งงหรือยังไงต้องขอโทษด้วยละกันนะครับเพราะว่าผมก็อธิบายไม่เก่งจริงๆนะครับอ่ะการส่งขึ้น5ดาวของผมเนี่ยมันไม่ธรรมดานะครับบอทผมก็ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าผมจะเล่นบอทระดับ10 <laughs> บอทระดับ10เลยนะเว้ย ใครเคยยิงบอทระดับ10บ้างผมบอกเลยแม่งโคตรตึงนะครับบอทระดับ10แม่งตึงจริงแม่งโหดมากนะครับโอเคนะครับตอนนี้ผมพร้อมแล้วเป็นที่เรียบร้อยไปเดี๋ยวเราไปลุยกันครับผม กับการ นะฮะ ขึ้นเป็นยศ5ดาวฮีโร่นะครับผม คำหนึ่งนะ เราจะมายิงบอทระดับยากนะครับนี่คือบอทที่ยากที่สุดนะครับผมน่าจะยากที่สุดแล้วล่ะนะครับน่าจะนะ เนี่ยนะครับ นี่ครับยศบอทนี่คือ5ดาวนี่มี5ดาวพื้นแดงด้วยนะ5ดาวธรรมดาคือง่ายๆเนี่ยยศบอทนี่คือยศดาวทุกตัวนะครับแล้วผมบอกเลยว่าบอทระดับยากนี้ไม่ใช่แบบกระจอกกระจอกไม่ใช่แบบง่ายๆเลย จริง คือแบบว่าเล่นเก่งก็ต้องมีแบบลำบากกันบ้างแหละนะครับเนี่ยดูดิ <laughs> ยิงหัวบอทนี่คือแบบบอทนี่หน้าเด้งเงี้ย ดูดิ ดูดิ คือซองยิงหัวนี่คือหัวเด้งตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะ ฆ่าบอทเนี่ยคือมันต้องยิงหัวใช่ไหม บอทระดับสูงอะถ้าเกิดว่าใครลองมาลองยิงอะคือมันต้องยิงหัวเว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การที่จะจัดการบอทเนี่ยนะครับเราจะต้องเล่นปืนกลครับผม นะเราจะต้องเล่นปืนกลนะ มา เราต้องเล่นปืนกล กูใส่ยากลมาแล้ว โอ้โห ยิงตัวหนึ่งนะครับก็อย่าลืมว่ามันไม่มีว่าไม่ใช่ว่ามันไม่มีเพื่อนนะครับมันมีเพื่อนนะครับผม นะ ดูที่ว่าผมจะยิงบอทระดับสูงได้กี่ตัวนะครับ เฮ้ยถ้าไม่แม่นจริงนี่เล่นลำบากมากนะผมจะบอกให้จริงๆถ้าไม่แม่นจริงนี่คือไม่ไหวนะเว้ย ดูดิ โอ้โห แม่งโคตรโหดคือแบบว่าเราก็แค่แบบขาดแค่1 EP ไงไหนๆเดี๋ยวมันก็เลื่อนอยู่แล้วนะครับผมก็เลย นะครับทำการมายิงกระบอลระดับสูงนั่นแหละดูดิ ไม่ใช่กระจอกกระจอกนะเว้ย นะครับการที่จะขึ้นเป็น5ดาวฮีโร่โอ้โหแม่งยิงหัวกูด้วย แม่งโคตรโหดอ่ะ ไอดีนี้มีปืนนี้ด้วย นี่ ผมบอกเลยนะ แค่โผล่ไปแบบเห็นบอทแป๊บเดียวอ่ะ มันจ้องจะเล่นคุณแล้วอ่ะ โอ้โห โอ้ยมันยิงขึ้นฟ้าด้วยมันบอทหรือมันคนวะ โอ้ย อันนี้ เสียงวิ่งเพียบ มีปลาระเบิด โอ้ยปลาระเบิดเกต โอ้โหดู โอ้โหมันบอทหรือมันคนวะเนี่ย แต่จริงนะ แค่เห็นตัวบอทแป๊บเดียวอ่ะ มันจ้องจะเล่นคุณแล้วอ่ะ โอ้โห เอ้ยมันซ้ำศพกู นั่นมันซ้ำใหญ่เลยมันซ้ำใหญ่เลยเนี่ยดู มันซ้ำใหญ่เลยเนี่ย ซ้ำศพกู ซ้ำศพ ซ้ำโอ้ย มันยิงโคตรเจ็บอ่ะ มาเดี๋ยว นี่ให้นี่ไฮไลท์ไฮไลท์นี่ไฮไลท์ ไฮไลท์ยิงบอทเฮ้ยบอทไอ้บอทจะฟันกูบอทจะฟันกูอ่ะมึงจะฟันกูเหรอ ดูดิไฮไลท์ยิงบอท ไฮไลท์ยิงบอทเว้ย นี่ถ้าเป็นตัวไอดอลนะผมว่ามันจะ ง่ายกว่านี้นะถ้าเป็นตัวไอดอลอ่ะจริงถ้าเล่นตัวไอดอลอ่ะมันผมว่ามันน่าจะยิงง่ายกว่านี้เพราะตัวไอดอลเวลาเกิดมาใช่ไหมมันวิ่งไว ตัวกระพริบ แป๊บเดียวนั่นแหละจริง แป๊บเดียวนะมาถึงกูโดนยิงบอทตายแป๊บเดียวนั่นแหละ ดูอ่ะมันกด F หันมายิงอ่ะบอทอ่ะเวอร์จัดเลย ไป นาทีขึ้น5ดาวฮีโร่ของเราฮะ เอ้ ดูดิแม่งโคตรเวอร์ บอทไอ้พวกบอทไอ้พวกบอทเวนนี่ครับแสดงความยินดีด้วยนะผมขึ้นฮีโร่แล้วนะผมบอกเลยว่าเป็นการขึ้นฮีโร่ที่ไม่เหมือนใครแน่นอนผมมั่นใจว่าผมไม่เหมือนใครแน่นอน นะยิงบอทขึ้น5ดาวฮีโร่และบอทไม่ใช่บอทกากๆนะมันเป็นบอท ยศดาวทั้งนั้นอ่ะเป็นบอทที่แบบโอ้โหคุณนึกกูยิงกับตัวแม่งออกแบบว่าคือแบบแม่งล็อกตัวกูเลยอ่ะ
All right, let's move out.
ไม่เห็นแวบๆมันมีคนตามมา โอ้ใส่ไปไว้แล้วยิงไม่โดนเลย ปกติยิงบาร์ไม่แม่นอยู่แล้วไง ว้าโอ้ย ฟ้าตายแล้ว โอ้โห ถามจริง โอ้โหโดนปัก โอ้ เนี่ยจริง พอมายิงคนนะ <laughs> คือแบบโอ้โห คือแบบมีความสุขกว่าเยอะเลยยิงกระบอดนี่โคตรทรมานอะไม่ทรมานมากอะคือแบบ กระบอดนี่คือแบบกูแค่โผล่ไปเสี้ยวเดียวอะแม่งใส่กูมาแล้วแล้วคือปืนแม่งโคตรหนักกับบอทอะ โอ้โหยังไม่โดนโอ้โหยังไม่ไปอีกเหรอคนนี้ โอ้โหเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับผมเกลี้ยงครับผมบ้านกูเกลี้ยงครับผม เล่นซองบ้าง หมายถึงเล่นซองซอมบี้อะไรเงี้ยซองคือคลิปที่แล้วก็เล่นซองอะแต่มันซองควงอะ อันนี้เราเล่นแบบธรรมดาธรรมดาเลย ไม่มีคอนเทนต์อะไรทั้งนั้นนะครับไหนๆก็คือมันเป็น5ดาวแล้ว นะครับ เฮ้ยโอ้โห จบเลยมัวแต่กดแถบดู เห็นมันต้องข้ามสกอร์นำไง จัดไปครับระเบิดหัวใจเอ้า จบเอาไปเลยหนึ่งนัดอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ใครตะกิดใครตะกิดอุ๊ยไหนวะ ไหนใครตะกิด โอ้โหเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับใจเย็นๆโอ้โห เมมกันใหญ่นะกูก็เมมเหมือนกันแล้วตอนนี้ โอ้โหครับมาเรื่อยครับ เดี๋ยวนะใครยิงวะ นี่อ่ะหนึ่งนัด นี่ไอ้หนึ่งนัด เล่นบ้างเล่นอย่างอื่นบ้างเล่นอย่างอื่นบ้าง แป๊บนึง ช่วยยิงเหรอช่วยยิงเหรอเราอ่ะ อุ้ย มาเล่นซองนี้หน่อยดิไอดีตัวเองไม่ได้เลยไม่ได้เก็บเลย battle pass ช่วงนี้ เฮ้ยใครไม่เล่นแฟนปะ ทีมกูด้วยประเด็น โอ้โหเรียบร้อยครับโดนปักเดียว นะฮะ ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะอุ้ยโดนระเบิดหนึ่งที มาดิไป นี่ ซองตัวนี้แม่งโกงนะ
Chain killer.
เดี๋ยว
Blue team win.
ผมบอกเลยคือเล่นอันเนี้ยคือเล่นซองตัวเนี้ยถ้าอุปกรณ์ครบมืออย่างเช่นอาวุธรองก็เป็นแบบอย่างหน้าไม้เมื่อกี้แต่ถ้าเป็นธนูเนี่ยยิ่งดีเลยนะครับธนูนี่ได้ระยะมากกว่านะน่าจะใช่ปะวะ ไม่รู้แหละแต่ก็หนึ่งนัดเหมือนกันอ่ะ โอ้โหบอกเลยว่าแบบโกงมากนะ มาอีกรอบนะครับอีกรอบหนึ่งรอบนี้รอบท้ายแล้ว เอายิงไม่โดนได้ไง รีบยิงก็ได้ นี่ไกลๆก็ควรที่จะเล็ง นี่ปังเดียวบอกเลยปังเดียวโอ้ยหนึ่งดาวฝั่งตรงข้ามแบกทีมนั่นน่ะ โอ้แบกจนสกอร์ฝั่งตรงข้ามนำอ่ะ เกินไป เอาเพื่อนนี่หว่า เกือบยิงเพื่อนแล้วนะครับถ้าเกม PB นี่ยิงเพื่อนได้นี่กูบอกเลยกูยิงเพื่อนยิงโดนเพื่อนรัวๆนะครับ โอ้สงสารทีมฝั่งตรงข้ามเหมือนกันนะ โอ้โหฝั่งนู้นยังมีเล่น M200 เลย ฝั่งกูนี่เล่นแบบสุดยอดอ่ะ ดูดิ พี่หนึ่งดาวกู อย่างว่านะ แบกทีมคนเดียว เฮ้ย เวลาจบเกมแล้วโอ้โห เฮ้ย มาเลยหนึ่งน้ำไม่ตายเมื่อกี้ อุ้ยได้ไงอะมาเลยหนึ่งน้ำไม่ตายใจผมไขว้เขวเลยทีเดียว ฮะฮะ ฮะ กูเนี่ย ได้ป่ะ ตายยัง อ๋อตายแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงดิ โอ้โหพี่เอ้ย โอ้ว่าแล้วมีคนตามยิงเราอยู่ตั้งนาน โอ้โหกำลังจะหนีไม่พ้นเนี่ย อ้าว อ๋อจำกัดที่120คิว
Red team win.
โอ้โหแต่ก็เกือบแพ้อะ 7 เม็ดโคตรตึงเลยว่ะโคตรตึงโคตรอันตรายนะครับตึงจัดตึงเปรียตึงเปรีย นะครับผมโอเคครับผมก็แค่นี้ก่อนละกันนะครับนะยินดีกับเจ้าของตัวละครด้วย โอเคก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมนะขึ้น5ดาวฮีโร่แล้วก็ยินดีด้วยนะครับผมตบมือ โอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณรับชมคลิปนี้มากๆครับผม เจอกันจ้า
I'm following the lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm